นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเพาะฝ่าย นี่ วันนี้เต็มเลยบัดละ ปาดมาพอดงเห็ดเพาะแล้วพี่น้องนี่ นี่ปุ่น ปุ่นพี่น้อง เก็บกันเด้อ อืมค่ะ พี่น้อง นี่ เห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะ ปาดติโต มาเก็บเห็ดพี่น้อง ทีมงาน มาหอด เตรียมอุปกรณ์ มือนี่สิมาเก็บเห็ดเพาะพี่น้องเมืองเครื่องมือ เครื่องมือเก็บเห็ดเพาะ เครื่องมือเห็นบ่
จักบาทก่อน
ห้าสิบบาท จอดรถแล้วลงแล้วทีมงานเฮามามือนี่นี่ เก้าคนพี่น้อง มาทางไก่เด้มือนี่พี่น้องเอ้ย ป้านี่ก็เคยมาแต่ปีกายพุ่นละ อันนี้เขาไปได้บ่โนเพิ่นบ่แพงบ่ จ้า เตรียมตัว เก้าคนพี่น้องทีมงานสูงวัยใจเกินร้อย นี่กับป้าเห็ดเบิดแหละพี่น้อง ว่าสิมาเก็บเห็ดเพาะมือนี่ มีบ่ บ่เป็นคนเบิ่งหรอบ่นี่มอเตอร์ไซค์เขาเจ้าจอดอยู่ ฮะ ได้ข่าวว่าเห็ด เห็ดเพาะออกพี่น้อง สิมาหาเห็ดเพาะ คันสมมุติว่า เห็ด อื่นๆนี่อุปกรณ์เฮาเครื่องมือเฮามันสิใส่ได้บ่ สำหรับเก็บเห็ดเพาะเด่นพี่น้อง นี่ เครื่องมือใหม่ อ่ะเดี๋ยว ติดตามเด้อพี่น้อง มาติดตามน้องกันบ่า เฮาสิหมานบ่มือนี่ ทีมงานเฮาก็เข้าป่าแล้วปะ เขาล่องเบิ่งพี่น้อง โอ้โน มันสิออกก็ได้นี่เนาะห้อยคนเคลียร์เต็มเลย เออ แต่ว่าตาก็บ่ดีดอกพี่น้อง อืม ตาก็บ่ปานใดดอก อ้าวได้เห็ดไข่แล้วพี่น้อง เฮาย่างกายมาบ่เห็น ผู้เขาย่างน้ำก้นเขาเห็นพี่น้อง เห็ดไทยเห็ดมันเนาะ เอา หาไปสักก่อนจังไป เดี๋ยวนี้ยังบ้านในโล่งโตกันอยู่พี่น้อง เอาเดี๋ยว หาจะข้าวกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง พอแล้วดอกแรกแหกมานพี่น้องละ อ่ะมันฝนตกเสร็จแล้วละ โอ้ได้ดอกหนึ่งแล้วพี่น้องให้พอ โอ้ ดอกแรกแหกมานแล้วพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดออก เมื่อได้ก็ไปหาเก็บแต่เห็ดแล้วพี่น้อง พอได้กิน พอได้อยู่ได้กินหาอยู่หากินพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเห็ดเพาะออกหลาย เห็ดเพาะฝ่ายเห็ดเพาะหนัง กำลังออกพี่น้อง แล้วก็เห็ดอัน อันนี้ก็ออกคือกัน เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ยยุ่งหลายครับ ยุ่งหลายหลายพี่น้อง ทีมงานเรา ไปไกลหมู่บ่ได้ ย่านหลงป่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นถนน ถนนลาดยาง เก็บอยู่แถวใกล้ๆ ทางนี่นะนี่พี่น้องล่ะ เนี่ย ดอกหน่อยมัน ต้องมาคนเคลียร์ นี่พี่น้องนี่ เห็ดพอ มันหนึ่งดอกหน่อยเนาะ อืมก็ดอกหน่อยก็เถอะพี่น้อง ใส่ละ ดอกน้อยเนาะ มันก็เจ้าเคลียร์พี่น้อง มันเนี่ยขาวออกลากอยู่ขาวติ่งอยู่พี่น้อง ดอกน้อยเนาะเนี่ย ดอกน้อยหน่อยพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก ปลา ปลากวางโอ้ย ยุ่งพี่น้องเอ้ย ลายกระดอก นี่ดอกมันพี่น้อง เห็ดเพาะ แต่ว่ากระดอกว่าไงเนาะ เห็ดเพาะหนังพี่น้อง นี่เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดอีหยัง เห็ดไข่ป้าดต้นขานี่แหละพี่น้อง เห็ดไข่ ริมทาง อุ้ย ตายตายตายเป็นเงาเลยพี่น้องเนี่ย เห็ดไข่พี่น้อง
เรือหอดยามเนี่ย
นี่ฮอตตามาพี่น้อง ผู้หมานเห็ดพอบ่ได้บ่
ไม่พอนั่นเลย
อ๋อเห็ดพอบ้านใดได้แต่เห็ดไข่
มันพอมันบ่เห็นมันใบไม้หลาย
ไฟไหม้เลย เห็ดไข่ว่าซั่นพี่น้อง เฮาก็ได้สองดอก เป็นปลากุ้งส่วนมากพี่น้อง ยุ่งหลายหลาย ไปบุกป่า บุกป่าหาอยู่หากิน วิถีชีวิต พี่น้องเอ้ย หาได้ก็ได้กิน หาบ่ได้ก็ซื้อพี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว น้ำต้นอัน ต้นกุงนี่คันฝนตก จักจั่น มันไข่ได้เป็นหนังไข่จักจั่น เป็นสีเหลืองเหลือง ใบตองกุงมันละใบใหญ่เนาะ เห็ดไข่พี่น้องนี่ เห็ดไข่ จ้ะ เห็ดไข่แล้วก็เห็ดผอ โอ้ยเห็ดไข่ จุ่มมันพี่น้องสองจุ่ม แล้วก็นี่ นี่ โอ้เห็ดไข่ โค่นเห็ดไข่เด่นนี่พี่น้อง อืม อยู่ริมทางพอดี ย่างมาพอโพ่นพอดีพี่น้อง เมื่อยมายางเทิงถนนเหรอพี่น้อง เฮ็ดเพิงหยัง
ถึงอันนี้เอาแหละ
เอาให้บ่
ครับ
โอ
มัน้มีกระตาใส่
นี่กองเอาให้ป้าด
นี่พอกำ
โอ้คือหมานแท้ ผู้หาเป็นเนาะ นี่กองเพิ่นคือหมานแท้พี่น้อง เพิ่นได้เฮ็ดพอพ่อปนแล้วเขามาข้าวเดียว
คุณนึงแล้ว
เขาป่าเหมือนกัน หกอยู่ ไปทางใด ทางหน้าบ่ อืม ไปไปเขาทางปุ่นมาสั่นพี่น้อง มันหกไฟบ่ไหมปลามันก็สิหก ข้างหน้ามัน พ่อเปลี่ยนอยู่ บางเทื่อ มันก็เกิดน้ำถนนนี่เด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นป่าเห็ดเนาะทางตัดเข้ามา ในป่าเห็ด มันก็เลยออก ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาปลานี่ก่อน เขาเบิ่งปลานี่ก่อน นี่แมนบอนี่พี่น้องแมนเห็ดพอบอนี่ แมนอยู่ตัวนี้ล่ะนี่ แมนอีหลีพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่เลยใหญ่กอง นี่ พี่น้องอืม นี่ มันเกิดอีหลีตัวนี้ คันมันเกิดมันก็หาบ่ยากดอกเนาะ เกิดอยู่น้ำทางพี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดเพาะ เห็ดเพาะหนัง มือคือดำค่ะแต่มือคนเก็บเห็ดพี่น้องนี่ดอกนี่ โอ้ยพี่น้อง นี่ นี่ดอกนี่ โอ้ มองนี่ได้สามดอกเลยพี่น้องโอ้ แตกซะ ดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อืม เห็ดเพาะฝ่าย นี่ วันนี้เต็มเลยบัดละ ปาดมาพอดงเห็ดพอแล้วพี่น้องนี่ นี่ปุ่น ปุ่นพี่น้อง เก็บกันเด้อ อืมค่ะ พี่น้อง ปาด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 มึงนี่ พี่ พี่พี่น้อง พี่ ปาดเห็ดพอพี่น้องเห็ดพอ นี่นี่ นี่พี่น้อง เป็นกำ ปาดพี่น้อง นี่ เห็ดพอพี่น้องเห็ดพอ ปาดทีเดียว เก็บกันเด้อพี่น้องเก็บกันเด้อ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเพาะ เพาะหน่อย ดอกน้อยหน่อยพี่น้อง พอมองละดอกสองดอกไปพี่น้องนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มีหมูบ่
พวกที่หลังมันแตก
โอ้ยเมื่อยออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วเบิ่งผลงานนี่ ได้เห็ดไข่ เห็ดเพาะก็ได้อยู่อยู่ข้างล่างเป็นพี่น้อง แต่ว่าเห็ดไข่เถา ส่วนเจ้านี่นี่ ได้เห็ด พอนี่พี่น้อง เพิ่นหาเก่งเนาะเพิ่น ป้าตัวสิบางสิเกือบโลเพิ่นได้เนาะ ได้เกือบโลพี่น้อง
ได้เครื่องไปยังเดียว
ใช่ นี่ ได้เกือบโลเลยพี่น้อง
ถ้ากองกันหลายๆอยู่ดิ
อืมเราหาเป็นเนาะ อันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันนั้นเพิ่นได้แต่เฮ็ดพอ ก็คือกัน มันนั่งเศร้าเมื่อย ตาโมนี่แหละผลงานมือนี้พี่น้อง
โลกบ่เห็น